สวัสดีครับ งานเร็วงานด่วนครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์เพลงบ้านผีปลอบนะครับผม เพลงนี้จะมี สอง คีย์ด้วยกันนะครับ A minor กับ A major นะครับ ท่อน riff จะเป็น A minor นะ เล่นอย่างนี้นะ ประมาณนี้พี่แจ็คครับ ประมาณตีหนึ่งสิบห้าฝนตกผมนอนที่บ้านครับ อ่ะวนไปแค่นี้เลย ส่วนที่เป็น riff กีตาร์ก็จะเล่นอย่างนี้ เราจะเล่นให้มันกุดหน่อยอะตัดตัดตัดแต้วตัดตัดตัดแต้วปั๊บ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 แป้วแล้วจะมีการรูดตัดตัดตัดแป้วอย่างนี้เราจะไม่เล่นแช่แบบ มันจะไม่ค่อย groove มันต้องเล่นให้มันกุดๆนิดนึงอ่ะมันจะดูก groove หน่อย สั้นๆแบบนี้นะครับ ส่วนท่อน pre hook ก็เป็น A major แล้วจะเริ่มต้นที่คอร์ด ดี เซเว่น เอ้ย D major เซเว่น ก็คือคอร์ดสี่ก็คือ ก็หวังดีคอยรับฟังทุกอย่างที่มีจนเวลาที่เธอหายดีเธอก็จากกันไป อ่าแบบนี้นะครับ ส่วนท่อนฮุกก็คอร์ดหนึ่ง สอง สาม สี่เลย A B C sharp แล้วก็ D นะครับ Why why โดนหลอก why ที่เธอพูดมาไม่จริงหรอกเธอเป็นแค่คนปลอบเชื่อทุกคำทุกคำที่เธอบอกน้ำตาเธอก็มาระบาย มามาเธอก็ say goodbye นี้สองรอบง่ายๆเลยนะครับ แล้วจะมีท่อนท่อนท่อน riff ของท่อน pre hook ก็มีนะ จะเป็นแบบ Why why โดนหลอก ประมาณนี้ครับ พาร์ทกีตาร์ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะง่ายๆนะครับผม เยี่ยม